ทำไมอเมริกาแม่งโหดร้ายจังวะ ดูดิ เพิ่งมาวันแรกศูนย์บาทเลย คำเตือนคลิปนี้มีเนื้อหาการงัดบ้านและทุบกระจกบ้านคนอื่น กรุณาแยกแยะให้ออกด้วยว่านี่คือเกม เกมนี้ผมเคยเล่นมาก่อนนะ แล้วก็อันนี้อะไรเนี่ย ลืมไป อ๋อที่อัปเกรดอะไรต่างๆนี่แหละ โอเค ปุ่มปุ่มนี้ก็เล็กชิบหายเลย โอเคแป๊บ อันนี้น่าจะเป็นเออ จำไม่ได้แล้วฮะ ลีลาชิบหายเลย อืม อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นแบบเอออะไรนะเขา เวลาคุณไปลักเล็กขโมยน้อยอะไรมาเนี่ย คุณก็เอาของมาขายตรงนี้ได้นะ อย่าพูดติดสำเนียงแล้ว โอ้ยปุ่มนี้แม่งก็เล็กชิบหายเลย โอ้ย ใครมันเป็นคนออกแบบปุ่มนี้วะ โอเค ตอนนี้เราก็มาที่หมู่บ้านที่ไหนก็ไม่รู้แล้วนะฮะ พร้อมกับรถคู่ใจของผมเอิมไปเข้ายังไงวะ อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อ คือเกิดอะไรนะกระโปรงด้านหลังรถ แล้วก็อ๋ออยู่ตรงนี้ นี่ขับเลย ระบบขับรถโคตรง่าย เรียบง่ายมากเลย ก่อนที่เราจะเริ่มอะไรเนี่ย เราต้องไปสำรวจก่อนนะว่ามันมีอะไรบ้างเนี่ย สวัสดีแม่สาว สนใจไปกับพี่ไหมล่ะจ๊ะเออเออรถนี่อืดชิบหายเลย ขับไปอีก ขับไปอีก โอ้คฤหาสน์หลังหลังใหญ่ นี่ จอดจอดจอด โอ้ย รถอืดชิบหายเลย อะไรเนี่ย อืมโอ้ยมีรหัสด้วย เราลองมาใช้รหัสของคนไทยดูสักหน่อย เอ้ากดผิดอีกสัส โอ้ถูกแล้ว อืม เสร็จเลยไอ้พวกคนรวยอืม โอเค มัน มันกดปล้นไม่ได้ เออ อันนี้อะไรเนี่ย ลืมแล้ว อุ้ย มีแฉลง เฮ้ย โอ้ย ตูนอะไรเนี่ย เราก็มาตรงนี้ อืม เออ อันนี้ผมจำได้นะว่าผมชอบมาฟาร์มตรงนี้บ่อยมากตอนแรกๆเฮ้ยกีตาร์ เออ เรา เราต้องดูก่อนนะ โอ้ ดูในแผนที่ก็ได้นี่หว่า ลองลองทุบเลย ต้อง เฮ้ย ออกมาเฮ้ยเจอของอืม ได้แล้ว เฮ้ย เออ เฮ้ยอะไร What the fuck อะไรวะ เครื่องกรองน้ำปะเนี่ย เออเจออะไรบางอย่าง รีโมทของป้าข้างบ้าน อืมเก็บมาเลย ตรงนี้ค้นได้อีกปะเนี่ย ไม่ได้ อืม เสียงประกอบฉากนี้มันก็ดังชิบหายเลย เออเออค้างค้างอย่าเพิ่งออก เฮ้ยอะไรเนี่ย ใครแม่งมาปิดไว้วะเนี่ย เอาเสียง เสียงเพลง บรรเลงเพลงมาใช่เออ ออกมาแล้วบ้านหลังหนึ่ง <laughs> เสร็จเตอรวยแน่นอนวันนี้ ตอนนี้ เราก็แบบปล้นบ้านหลังละ โอ้ยโอ้ยโอ้ยขากระตุก เราจะมาตัวตรงนี้ อืม คือพวกมึงไม่แปลกใจกันเลยเหรอ แบบ เห็นรถแปลกหน้าแบบไม่เหมือนใครอะรถมือสองอะ มาจอดอยู่บ้านเพื่อนบ้านของมึงอะคือมึงไม่แปลกใจเลยเหรอ ว่าในหมู่บ้านนี้น่าจะมีปมอะไรกันแน่นอน นี่เราต้องดูลาดเราก่อนดูแถวนี้ ไม่มีใคร เฮ้ยทุบเป้ง ของนะผมว่าจะไม่เจอใครอันนะ <laughs> อืม อะไรเนี่ย แก้ว เก็บมาเลยอู้เก็บได้แค่ทีละอันอู้น่าเสียดายนึกว่าจะเก็บแค่อันเดียว อืม เออ โอ้ ไม่ได้ ของเต็มอ๋อ เราต้องอืม อ่าโอเค ไม่มีเหี้ยอะไรเลยเฮ้ยอะไรเนี่ย กระทะจากปับจี ไม่ได้ฮะเนี่ย เฮ้ย อะไรเนี่ย ตู้เซฟ เออ เออ ซื้อของอะไรมาอีกเพิ่มเนี่ย แล้วก็ ก็ออกมา ก็ ขึ้นรถ คือของมันเต็มแล้ว มันเก็บอะไรไม่ได้แล้ว ได้อะไรมาบ้าง กีตาร์ รีโมทป้าข้างบ้าน เครื่องกรองน้ำ แล้วก็แก้วอะไรก็ไม่รู้สักสามอัน มันคุ้มไหมวะ ตอนนี้เราก็ต้องกลับฐานทัพของเรานะฮะ ขับไปเลย รถสีเหลืองน่าสนใจ โอ้ย รถสีเหลืองเนี่ยน่าสนใจดินี่ แต่รุ่นกูไม่ชอบเลยอะ เออโว้ ข้ามทาง ภาษาของมึงวะเนี่ยเฮ้ย ถึงแล้ว นี่อืม level up level up แล้ว สามารถอัปเกรดอะไรบางอย่างได้ อืม มาแล้ว มาถึงตาที่มันโอค้าง สัตว์ โอเค มาตรงนี้ กูกลัวไอ้ปุ่ม ไอ้ปุ่มนั้นเล็กๆนั่นน่ะ กูกลัวสุดเลยเนี่ย เนี่ย ไม่คือมันแบบออกไม่ได้ โอเค ใคร โอ้โหแปดสิบดอลลาร์ รีโมทป้าข้างบ้านสิบห้าดอลลาร์ พอได้อยู่ เจ็ดสิบดอลลาร์ โอ้โห แก้วนี่เท่าไหร่ โอ้โหสิบดอลลาร์ โคตรอเนจอนาถเลย ไม่น่าเอามาเลย เออ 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 โอเค เราได้เงินมาทั้งหมดเออ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าดอลลาร์นะฮะ โอเค ออกมาแป๊บ เอ้ย กลุ่มนี้แม่งก็เล็กชิบหายเลย อะไรเนี่ย มีซื้ออะไรได้บ้างเนี่ย โอ้โห ซื้อเหี้ยอะไรไม่ได้เลย